รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้ พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเป็นประจำทุกเช้าวันเสาร์เวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งในรายการคิดดีแลนด์ทางททบห้าเช้าวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาติดตามข่าวสารของวัดศรีสุดารามวรวิหารแขวงบางขุนนนท์เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานครค่ะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ขอเจริญพร สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ก็ได้รับชมรายการคิดดีแลนด์ สู่เช้าของวันเสาร์ที่สามเดือนสิงหาคม ท่านทั้งหลาย ย้อนไปมาหลายปีก่อน อาตภาพได้เป็นประธาน หรือว่าเป็นผู้นำ ในการสร้าง โรงพยาบาล ขึ้นที่เขตคลองสามวา ได้ปรารภ ในมหามงคลสมัย ที่พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า ได้เจริญพระชนมายุ แปดสิบสี่ พรรษา แล้วในฐานะประสงค์นิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ได้สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดไม่ได้ แสดงถึงความจงรักภักดี ข้าก็มีโอกาสได้ปรึกษากับคุณโยมใหญ่ คุณโยมเป็นแขลิ่มทอง ว่าจะสร้างโรงพยาบาลขึ้นที่เขตคลองสามวา ในเนื้อที่ พอประมาณ ได้ปรึกษากับโยมอย่างนี้ คุณโยมใหญ่คุณโยมเป็นแขลิ่มทองก็ได้ บริจาคที่ให้ ถึงสิบไร่ด้วยกัน ที่นิมิตใหม่ แล้วก็คณะสัตยาญาติโยมร่วมกัน อีกสิบไร่ ก็เป็นเนื้อที่ยี่สิบไร่ ในการสร้างโรงพยาบาลโรงพยาบาลที่เขตคลองสามวา การดำเนินการก็เป็นมาด้วยดีเป็นระดับมา ไม่จะมีปัญหาอุปสรรคบ้าง เช่นมาปีห้าสิบสี่น้ำท่วม ต่อมาก็โควิดตั้งแต่ปีหกสอง หกสาม หกสี่ ก็ไปให้งานก็เดินไป ได้บ้างหยุดบ้าง แต่ก็เป็นที่น่าชื่นชมดีเป็นอย่างยิ่งปัจจุบันนี้ ได้สำเร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกๆประการ ได้รับพระกรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ได้โปรดเสด็จพระดำเนิน ในการวางศิลาฤกษ์ แล้วก็ในวันที่แปดที่จะถึงนี้ นี่ก็วันเสาร์ ที่สาม ทรง เสด็จดำเนินในวันพฤหัสบดีที่แปดสิงหาคม เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ที่จะเปิดโรงพยาบาล มีพระกรุณาธิคุณโปรดพระราชทานโปรดเกล้าพระราชทานนามว่าโปรดพระราชทานนามว่าโรงพยาบาล รัตนประชารักษ์ ก็แสดงว่าโรงพยาบาลเสร็จเรียบร้อยทุกประการ พร้อมที่จะเปิดบริการประชาชนได้ ในเขตคลองสามวา ในเขตใกล้เคียง แม้กระทั่งเขตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีก็มาใช้บริการได้ ท่านทั้งหลาย ก็ขอเชิญเฝ้ารับเสด็จ ในวันสัปดาห์ที่แปดสิงหาคม เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ท่านชมรายการอยู่ในวันนี้ ก็จะถึงงาน นะงานก็เริ่มตั้งแต่เพล ว่าเพลก็คือตั้งแต่ สิบโมงเป็นต้นไป เชิญจับคุณสมเด็จ พระมหาราชมงคลมุนี เจ้าคณะใหญ่หนกลางกรรมการเทศสมาคมวัดไตรมิตรวิทยาราม ก็เป็นประธานในพิธีสงฆ์ ในภาคตอนตอนสิบโมง ก็มีพระสงฆ์ทรงพระศักดิ์สิบรูปเจริญพุทธมนต์ และมีการถวายภัตตาหารเพล ในภาค เช้า ส่วนภาคบ่ายเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ก็จะได้ เสด็จพระดำเนินทรงเปิด ป้ายอาคาร ก็ขอเจริญพรท่านทั้งหลาย ไปเฝ้ารับเสด็จ และสิริพระกุศลโดยพร้อมเพรียงกันขอเจริญพร
ในโอกาสนี้ขอเชิญชวนสาธุชนทุกท่านมาร่วมรับเสด็จ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินทรงเปิดโรงพยาบาลรัตนประชารักษ์นามพระราชทาน ในวันพฤหัสที่ แปด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะ คุณผู้ชมโปรดติดตามค่ะ